สวัสดีค่ะ พบกับครูยุ้ยนะคะ ในคลาสเรียนประวัติศาสตร์ศิลป์ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนเรื่องประวัติศาสตร์ศิลป์นะคะ เราจะมารู้ความหมายของศิลปะกันก่อนค่ะ จบ 1
A few moments later.
โดยที่ครูยุ้ยนะคะ จะมีคำถามทั้งหมด 3 คำถามค่ะ โดยที่คำถามแรกค่ะ คือทุกๆคนนะคะ ชอบถามว่าธรรมชาติเนี่ยถือว่าเป็นศิลปะหรือเปล่านะคะ เนื่องจากมนุษย์เราเนี่ยมีความใกล้ชิดกับธรรมชาติมากใช่ไหม เราก็ได้แบบพบเจอธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าภูเขาทะเลน้ำตกหรือว่าธรรมชาติต่างๆ เช่นเจอดอกไม้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วเราก็ชอบมีคำพูดด้วยเนาะใช่ไหมว่าธรรมชาติเนี่ยสวยมากเลยสวยอย่างกับภาพวาดใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยธรรมชาติใช่ศิลปะหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ธรรมชาติไม่ใช่ผลงานศิลปะค่ะ แต่ธรรมชาติสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้มนุษย์นะคะ ไปสร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้ค่ะ โดยที่มนุษย์นะคะอาจจะไปพบเจอนะคะ ธรรมชาติเช่น ทะเล ภูเขา น้ำตก ดอกไม้ใบหญ้า ทุ่งหญ้า อันสวยงามอะไรก็ตามนะ แล้วเกิดความประทับใจ แล้วก็มาเลือกเครื่องมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินสอปากกาสีต่างๆ หรือแม้จะเป็นกล้องถ่ายรูปหรือวิดีโอนะคะ จากนั้นก็รังสรรค์นะคะ สิ่งที่เขาไปค้นพบหรือไปเจอมาเนี่ยนะ มาเป็นผลงานศิลปะนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นธรรมชาติถือว่าไม่ใช่ผลงานศิลปะค่ะ แต่จะต้องมีเงื่อนไขก็คือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ คำถามที่2ค่ะ คือขยะถือว่าเป็นผลงานศิลปะหรือเปล่า <laughs> จากภาพด้านซ้ายนะคะ เป็นกองขยะมหึมาเลยนะคะ ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นกองขยะเหมือนกัน แต่มีการจัดแสงเงานะ ทำให้เกิดเป็นรูปร่างและเงาต่างๆ นั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าอะไรคือขยะและไม่ใช่ขยะในเมื่อข้อแรกเราบอกไปแล้วว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมคะ แต่ด้านซ้ายมันมีความจรรโลงใจไหมคะ มันมีความสวยงามหรือมีความรู้สึกอะไรที่ต้องการจะถ่ายทอดมาไหม ไม่มีถูกไหม มันเกิดจากการที่มนุษย์ใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ของเก่าก็ทิ้งใช้หมดก็ทิ้งเนาะ ไม่ได้มีเนื้อหาหรือว่าไม่ได้มีแมสเสจอะไรที่ต้องการสื่อสารออกมา แต่ในรูปด้านขวานะคะ คือรูปผลงานนะ ที่ศิลปินมีการคิดวิเคราะห์รังสรรค์แล้วก็เลือกแล้วนะคะ ว่าจะใช้ขยะเนี่ยมาเป็น material หรือมาเป็นวัสดุอุปกรณ์ในการสื่อสารความคิดและก็กระบวนการ ความรู้สึกต่างๆของเขานะออกมา โดยมีการจัดแสงใช่ไหมมีการจัดวางนะคะ แล้วก็มีเนื้อหาอย่างที่บอกไปแล้วด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นในรูปด้านขวาถึงเป็นงานศิลปะนั่นเอง แต่ด้านซ้ายถือว่าไม่ใช่ผลงานศิลปะค่ะ เพราะว่าถ้ารูปด้านซ้ายเนี่ยเป็นงานศิลปะใช่ไหม เราจะต้องมีการไปเปิดนะนิทรรศการตามเขตต่างๆนะคะ เพื่อไปชื่นชมและดมความหอมของขยะนั้นๆ ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นขยะก็จะไม่ใช่ผลงานศิลปะนั่นเองค่ะ อันถัดมาค่ะ ข้อที่3 <laughs> ค่ะช้างวาดรูปถือว่าเป็นผลงานศิลปะหรือเปล่า เราจะไม่ได้มีแค่รูปช้างวาดรูปให้ดูเท่านั้นนะคะ เราจะมีอีกรูปหนึ่งมาเป็นการเปรียบเทียบกัน ก็คือผู้ชายคนหนึ่งที่ถือถังสีแล้วก็สาดสีไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีทิศทางของรูปเลยนะคะ สองรูปนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันของผลงานใช่ไหม แต่คำถามก็คือการที่ช้างวาดรูปหรือว่าสัตว์วาดรูปเนี่ยถือว่าใช่งานศิลปะหรือเปล่าคะ ชิป ช้างวาดรูปนะคะ มันเกิดจากอะไร โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเวลาช้างวาดรูปมันเกิดจากความประทับใจของช้างหรือเปล่านะคะ ช้างตัวหนึ่งอาจจะเดินเข้าไปในป่าใช่ไหม แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันสวยงามมากเลยอะ <laughs> แบบฉันจะต้องกลับวิตบไม้ด้วยอะฉันกลับมาแล้วฉันจะให้มนุษย์นะเตรียมสีเตรียมพู่กันใช่ไหมเพื่อที่จะละเลงเข้าไปบนเฟรมผ้าใบเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะช้างวาดรูปเกิดจากการที่มนุษย์นะเอาพู่กันใช่ไหมยัดเข้าไปในงวงมันเนี่ยนะคะแล้วก็ปาดสีซ้ายขวาตามรูปที่ต้องการที่มนุษย์ต้องการจะให้เกิดขึ้นจากนั้นเมื่อช้างทำถูกทำไงคะก็ให้รางวัลใช่ไหมเป็นกล้วยนะคะเป็นอ้อยอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการที่ช้างวาดรูปเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความคิดหรือธรรมชาติของมันแต่มันเกิดจากการฝึกและก็ สร้างสรรค์ของมนุษย์ให้เกิดเป็นผลงานศิลปะเพราะฉะนั้นข้อนี้ช้างวาดรูปถือว่าไม่ใช่ผลงานศิลปะค่ะ แต่ในรูปด้านซ้ายนะคะเป็นฝีมือของมนุษย์ถูกไหมอย่าลืมว่าในข้อแรกเราเคยพูดกันไว้แล้วว่าศิลปะจะต้องเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะโดยที่ด้านซ้ายมือก็คือการรังสรรค์ของมนุษย์ใช่ไหมเป็นการความคิดริเริ่มสร้างสรรค์การพยายามค้นหาสไตล์ของตัวเองนะคะโดยที่ซ้ายมือศิลปินคนนี้ก็คือแจ็คสันพอลล็อกนะเป็นศิลปินประเภทงานคือ abstract นั่นเองเวลาที่เราชอบบอกว่าวาดรูปไม่รู้เรื่องอะดูไม่ออกเลยเอ้ย abstract ไงดูไม่ออกเหรอนั่นแหละค่ะก็คืองาน abstract นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าช้างวาดรูปถือว่าไม่ใช่งานศิลปะค่ะ เพราะฉะนั้นผ่านไปแล้ว3ข้อนะคะธรรมชาติไม่ใช่ศิลปะขยะก็ไม่ใช่ศิลปะและการที่ช้างวาดภาพหรือสัตว์วาดภาพเนี่ยเกิดจากการฝึกก็ไม่ใช่ศิลปะเหมือนกันเนาะ การนิยามความหมายนะคะของงานศิลปะนะมันก็มีมาตั้งแต่ยุคกรีกโบราณเลยนะคะโดยที่นักปราชญ์ยุคกรีกโบราณคนแรกคืออริสโตเติลนะคะเขาได้กล่าวไว้ว่าศิลปะคือการเลียนแบบธรรมชาตินะคะเนื่องจากว่าในยุคแรกๆของมนุษย์เนี่ยมนุษย์กับธรรมชาติเนี่ยมีความใกล้ชิดกันมากเพราะฉะนั้นการที่มนุษย์จะรังสรรค์ผลงานศิลปะขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นการเลียนแบบธรรมชาติการที่เห็นอะไรแล้วก็วาดอย่างนั้นนะอย่างถ้าอย่างในยุคหินใช่ไหมคะเขาก็เริ่มจากการวาดสรรพสัตว์ต่างๆหรือว่ากิจกรรมชีวิตประจำวันของเขานะคะลงไปบนฝาผนังแล้วก็ค่อยๆพัฒนามีการสร้างกระดาษขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นนะคะกับอีกหนึ่งคนค่ะที่นิยามศิลปะไว้นะคะความหมายของศิลปะก็คือ นักประพันธ์ชาวรัสเซียนะคะ ตอลสตอยนะคะ ได้นิยามความหมายของศิลปะไว้ว่า คือการถ่ายทอดความรู้สึกของมนุษย์ออกมา จะเป็นการถ่ายทอดความคิดจินตนาการความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านร้าย ก็ถือว่าเป็นการถ่ายทอดความรู้สึก ความโกรธ ความรัก ความหลงอะไรก็ตามนะคะ ถือว่าเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ กับอีกคนหนึ่งค่ะที่ทุกคนนะคะ น่าจะรู้จักกันดีก็คือศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีนะคะ เป็นศิลปินชาวอิตาเลียนผู้วางรากฐานศิลปะสมัยใหม่ในไทยนะคะ และเป็นผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากรด้วยนะคะ อาจารย์ศิลป์นะคะ เขาก็ได้นิยามไว้ว่าศิลปะคืองานอันเป็นความภาคเพียรของมนุษย์นะคะ ซึ่งต้องใช้ความพยายามด้วยมือและความคิดนั่นเอง นี่คือ 3 คนที่ครูยุ้ยนะคะ ได้สโคปมาหรือได้เลือกมานะคะ ในการนิยามความหมายของศิลปะ ซึ่งจริงๆเนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมายเลย นอกจาก 3 คนนี้แล้วนะคะ ความหมายของศิลปะในภาษาต่างๆ ก็มีการตีความหมายที่ใกล้เคียงกันนะคะ อย่างเช่นภาษาบาลีนะ เขาก็กล่าวไว้ว่าศิลปะก็คือสาขาของการช่าง หรือภาษาละตินก็กล่าวว่าเป็นความชำนาญนะคะ หรือในยุคเรเนซองส์เนี่ยก็พูดถึงสมาคมช่าง งานฝีมือช่างทักษะหรือการประดิษฐ์ทางการช่างค่ะ แต่สำหรับภาษาไทยเองนะคะ ศิลปะนะคะ ตามความหมายในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะ ศิลปะเนี่ยเป็นรากนะคะ มีรากภาษามาจากภาษาสันสกฤตนะคะ โดยที่มีความหมายว่างานฝีมือทางการช่าง การแสดงออกมาให้เห็นหรือให้ปรากฏขึ้นนะคะ อย่างงดงาม น่าฟัง น่าชม และเกิดอารมณ์สะเทือนใจ แสดงว่าในความหมายที่บอกว่างดงาม น่าฟัง น่าชม และเกิดอารมณ์สะเทือนใจเนี่ย มันไม่ใช่เป็นแค่งานทัศนศิลป์หรือว่าเป็นภาพวาดเท่านั้นแหละ แต่หมายถึงดนตรีนะคะ หรือว่านาฏศิลป์เข้าไปด้วยนะ กลุ่มสาระศิลปะเนี่ยก็จะมีการเรียนทั้งดนตรีศิลปะนาฏศิลป์ถูกไหม แต่ว่าในการที่เราเรียนในวันนี้เราจะพูดถึงศิลปะที่เป็นทัศนศิลป์นะคะ ทีนี้จะมาพูดอธิบายเพิ่มเติมค่ะ ในคำว่าการเกิดอารมณ์สะเทือนใจคืออะไร อย่างเช่นเวลาเราดูรูปบางรูปใช่ไหม เราเกิดรู้สึกประทับใจ เกิดความชอบ หรือเกิดความกลัวนะคะ หรือเกิดความเศร้าขึ้นมา เนี่ยแหละคืออารมณ์สะเทือนใจ คือเมื่อศิลปินถ่ายทอดผลงานขึ้นมา แล้วเรามีประสบการณ์ร่วมนะคะ เราอาจจะเกิดความรู้สึกชอบ หรือรู้สึกกลัวไปตามที่สิ่งที่ศิลปินถ่ายทอดมา นั่นแหละเขาเรียกว่าประสบการณ์ทางสุนทรียะนะคะ ซึ่งประสบการณ์ทางสุนทรียะเนี้ยนะ ขึ้นอยู่กับว่าประสบการณ์ของสิ่งที่ศิลปินสร้างขึ้นนะคะ กับประสบการณ์ของเรามีความเชื่อมต่อหรือว่ามีความตรงกัน อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องเดียวกันก็ได้ แต่เมื่อเห็นแล้วเราเกิดประสบการณ์หรือเกิดอารมณ์ร่วมนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังว่าศิลปะคืออะไรบ้างนะ จากทั้งหมดที่เราเรียนมานะคะ 1 เลยก็คือศิลปะจะต้องเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ อาจจะเกิดจากการเลียนแบบธรรมชาติก็ได้ หรือเกิดจากการ แสดงออกนะคะ ถ่ายทอดความรู้สึกความคิดและจินตนาการขึ้นมา โดยใช้ทัศนธาตุและองค์ประกอบศิลป์นะคะ อีกนัยหนึ่งอาจจะพูดถึงว่าเป็นการแสดงออกทางด้านความงาม หรือการแสดงออกทางด้านความเชื่อก็ได้ ทีนี้ลองมาดูกันนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยนะจะ ลองเป็นผู้สร้างสรรค์งานศิลปะขึ้นมาสักคนคนหนึ่งอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงได้บ้าง เช่นเราไปพบนะคะแบบดอกไม้ใช่ไหม ในสวนดอกไม้สวยมากเลย เราจะสร้างสรรค์ผลงานศิลปะออกมาได้2ประเภทนะคะ ประเภทแรกเลยก็คือประเภทวิจิตรศิลป์หรือเรียกว่า Fine Art นั่นเอง กับอีกประเภทหนึ่งก็คือเรียกว่า Applied Art หรือประยุกต์ศิลป์หรือศิลปะประยุกต์นั่นเองนะคะ โดยที่2อย่างเนี้ยมันมีความแตกต่างกันอยู่แค่นิดเดียวเลย ก็คือวิจิตรศิลป์หรือ Fine Art เนี่ยมีจุดมุ่งหมายนะคะ เพื่อสะท้อนความงาม ความพอใจ โดยที่เป็นศิลปะที่บริสุทธิ์เลยนะ เราสร้างสรรค์ออกมาตามใจได้เลย ประเภทนี้ก็จะมีจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งจะเน้นความงามนะคะ เน้นการจรรโลงใจมากกว่าการใช้สอย กับอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือ Applied Art หรือประยุกต์ศิลป์ ก็คือการเอาศิลปะมาประยุกต์ใช้ โดยสร้างขึ้นเพื่อเน้นการใช้สอยนะคะ เน้นประโยชน์อื่นๆนะคะ นอกจากแค่ความงามเท่านั้น แต่ว่ามันก็จะมาคู่กันนะ เน้นประโยชน์ใช้สอยและความงดงาม ซึ่งเราก็จะรู้จักได้นะคะ ในเรื่องการออกแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นออกแบบแฟชั่น ออกแบบเสื้อผ้า ออกแบบจิวเวลรี่ ออกแบบต่างๆนะ เราก็จะแบ่งได้เป็นพวกพาณิชย์ศิลป์ มัณฑนศิลป์ การออกแบบและอุตสาหกรรมศิลป์ค่ะ และอะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วยการออกแบบ และนี่นะคะก็คือความหมายทั้งหมดของศิลปะนะคะ ที่ครูยุ้ยได้สรุปมาให้ทุกคนได้ฟังกัน ก่อนที่จะไปเรียนประวัติศาสตร์ศิลป์ในคลิปต่อไปค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณนะคะ คลิปวิดีโอนี้สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อประโยชน์ในการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณภาพต่างๆทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อยู่บ้านให้ปลอดภัยจากโควิดนะคะ เย่เสร็จแล้ว จบครับ
ตุ้ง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 เสร็จแล้ว